สวัสดีค่ะยายเพ็ญกำลังเดินไปหาหมอเลยคุยสารพัดเรื่องให้เพื่อนๆได้ฟังเป็นการทักทายค่ะไม่มีสาระอะไรมากมายค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยกล้องสั่น มือสั่นค่ะเพื่อนๆ จับกล้องแล้วมือสั่นเพราะเดินด้วย วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ตอนเช้านี้ลมไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกว่าเงียบหน่อย ปกตินี้ พักนี้ลมแรงมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงพายุเข้าค่ะ วันนี้ยายเพ็ญก็ออกสายหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าจะไปหาหมอแล้วก็ เดินจากนี่ไกลอยู่ค่ะ คุณแฟนบอกว่าให้ขับรถ ไปแต่ว่าอากาศมันดีก็เลยไม่อยากจะขับค่ะ เดินซะบ้างเพราะว่า อากาศดีแล้วก็ สุขภาพจะได้แข็งแรงค่ะ จะเดินให้มากที่สุดค่ะช่วงหน้าร้อน เพราะว่า หน้าหนาวอยู่ข้างในนานแล้วค่ะ หน้าหนาวมันยาวหน้าร้อนมันสั้น หน้าร้อนมาเราต้อง รีบเดินมั่งค่ะเพื่อนๆจะไปหาหมอหาหมอเสร็จแล้ว ก็จะติดต่อหมออีกคนหนึ่งพักนี้ มีแต่เรื่องมาหมอค่ะเพื่อนๆทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ ลูกสาวก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวันแล้วค่ะ ยังไม่ออกเลย ยายเพ็ญจะไปหาหมอ ที่นี่ก่อนแล้วก็จะไปหาหมออีกที่หนึ่งค่ะ คนละหมอค่ะ ส่วนหมอที่ยายเพ็ญจะไปนี่เป็น เขาเรียกว่าหมอพิเศษ specialist คือโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็จะหาหมอส่วนตัว หรือว่าโทรคุยปรึกษาก่อนค่ะ ไม่รู้จะเข้าถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ ไปหาลูกสาวคนเล็ก หรืออาจจะไปหาลูกสาวคนโตก่อนค่ะ เพราะว่า หมอ เออไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าพนักงานส่งข้อความมาบอกว่ากำลังรอการ ผ่าตัดอาศัยยางเข้า ให้ลูกสาวคนโตค่ะ เขาบอกว่าเสร็จเมื่อไหร่ เขาจะ บอกมาค่ะ ยายเพ็ญก็รอ รอขากลับ ถ้าไปตอนนี้ ก็เดี๋ยวก็ไม่เจอค่ะเพื่อนๆบางทีเขา เข็นลูกออกไปข้างล่าง ไปห้องผ่าตัดนะคะ ก็ต้องรอให้เขากลับมาก่อน หรือ แต่ลูกสาวคนเล็กนั้นคิดว่า เจอแต่เช้าไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขานอนนานค่ะ เวลาทำอะไรก็ อุ้ยรถเสียงดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องเอาเข้าใกล้ๆหูรถเสียงดังมากเลยค่ะ <coughs> เวลาทำอะไรก็ทำช้าเหมือนแม่เลยค่ะในห้องน้ำพูดถึง อาบน้ำอาบท่าเข้าห้องน้ำนานค่ะ <laughs> แต่ถ้าไม่มีอะไรนี่ก็ อาจจะเฉื่อยช้าหน่อย <laughs> วางแผนเรื่องไปไทยยังไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะไปเจอกันเรื่อยๆหาสถานที่ ที่เอ่อ ท่องเที่ยวตามวัด ส่วนมากจะไป จะไปวัดที่ไปกราบ พระที่มีวัดพระพุทธรูปร้อยปีขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเพนจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะเพื่อนๆยายเพนได้กินกระเทียมไปเมื่อสองวันนี้ค่ะ คือ <laughs> กระเทียมป่าค่ะ กระเทียมป่ามันไม่ฉุนเท่าไหร่เลยค่ะเพื่อนๆเวลาผัดนะมันจะไม่ฉุน แต่มันฉุนตอนสดค่ะ แต่ทีนี้ยายเพนน่ะ เอาน้ำมันกระเทียม คือน้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ แทนที่จะใช้น้ำมันธรรมดา เอาน้ำมันที่ยายเพนทำเอาไว้เป็นน้ำมันเจียว ล้วนๆเลยค่ะ ผัดกระเทียมป่าค่ะ น้ำมันกระเทียมผัดกระเทียมป่าโหเข้ากันดีน่าดูเลยค่ะเพื่อนๆกลิ่นคลุ้งบ้านเลยค่ะ แล้วก็ขังในบ้านในเสื้อผ้าในห้องนอน แล้วก็กลิ่น ติดอยู่ในลมหายใจของยายเพนนะคะ คุณแฟนแกนอนแก ทุรนทุรายค่ะแต่แกไม่พูดอะไร <laughs> พูดอยู่คำหนึ่งแกบอกว่าโอ้โหกินกระเทียมแรง แกถามว่า เธอ เอาน้ำมันกระเทียมมาทาตัวเหรอ บอกห้องนอน คลุ้งทั้งห้องนอนเลย ยายเพนก็บอกว่า เธอไม่ได้กินกระเทียม เธอก็ยังได้กลิ่นแรง เธอจะได้กลิ่นแรง ฉันน่ะกินกระเทียมแท้ๆ ก็ยังได้กลิ่นแรงที่ขนาดนี้ แต่ยายเพนน่ะได้กลิ่นแรงจริงๆค่ะ ตัวเองกินเอง แล้วก็ได้กลิ่นตัวเองมันแรงมากค่ะเพื่อนๆ สงสารแกค่ะ <laughs> พูดไปแล้วก็ ตลกอดขำไม่ได้ค่ะ แล้ววัน วันนั้นนะคะเช้ามา แกไปทำงานยายเพ็ญก็เปิดประตูหมดเลยค่ะ เปิดประตูหน้าต่าง ให้ลมมันผ่าน มันจะได้ โล่งๆกลิ่นมันจะได้ออกนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่ค่ะเพราะว่าบ้าน เมืองเขามัน มันเป็นบ้านปิดเนาะ มันไม่ใช่บ้านเปิด <laughs> แล้วทำอะไรนี่กลิ่นก็จะขังค่ะ <laughs> ก็ แค่ทำน้ำพริกกะปิค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญยังไม่อยากทำเลยค่ะ เพราะกลิ่นกระเทียมแล้วก็ ทั้งกะปิทั้งน้ำปลาโหกลิ่นคลุ้งเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทอดชะอม ผักชะอม แล้วก็ทอดมะมะเขือชุบไข่นะคะแต่ทอดชะอมกับทำน้ำพริก กะปิเนี่ยสิคะ กลิ่นแมลงเลยค่ะ มีวันหนึ่งที่ยายเพ็ญทำไปวัด และแม่ครัวก็ถาม ถามว่า บอกพี่เพ็ญ บอก แฟนให้ทำเหรอ กับข้าวเนี่ย บอกก็ไม่รู้แหละทำ อยากทำก็ทำเพราะว่าไม่เคยได้ทำเลย ถ้ายายเพ็ญทำกินเองอ่ะไม่กินละค่ะไม่ทำละค่ะเพราะว่า กินอะไรก็ได้แต่ทีนี้ วันนั้นอยากทำไปวัดค่ะ ทอดปลาทูโหกลิ่นก็แรง ทอดปลาทูนึ่งค่ะ ก็น้ำพริกกะปิ ทอดชะอมโอ้โหมีแต่กลิ่นแรงๆทั้งนั้นเลยค่ะ ฉุนมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยสงสารแฟน ทีนี้ยายเพ็ญไม่ทำแล้วค่ะเพื่อนๆ จะทำแต่เฉพาะอาหารที่ ที่ไม่มีกลิ่นนะคะคือผัดจืดผัดอะไรไป ไม่ต้องใส่กระเทียมค่ะ ใส่ก็ใส่พริกไปพริกสดหรือว่าพริกป่น ให้มันเผ็ดๆแล้วก็ปรุงเครื่องตามตามธรรมดานะคะ แต่บางคนบอกว่าน้ำปลาเหม็น ยายเพ็ญนะไม่เหม็นค่ะ หอมค่ะแต่นี้ เขาเป็นฝรั่งก็ไม่รู้ว่าเขาหอมหรือเหม็นนะคะน้ำปลา แต่ยายเพ็ญก็ชอบใส่ แต่ใส่ที่หลังค่ะผัดเสร็จแล้วก็ใส่ที่หลังกลิ่นมันก็ไม่คุ้งค่ะ <laughs> ถ้าใส่ตอนผัดนี่ก็โอ้โหกลิ่นแรงเหมือนกันนะคะกลิ่นน้ำปลา แต่ ไม่เป็นไรค่ะยายเพ็ญชอบ <laughs> นี่ค่ะ นี่แหละค่ะคืออยากจะเล่าเรื่องตลกเรื่อง ผัดกระเทียมป่า แล้วก็เอาน้ำมัน กระเทียมเจียว ผัด โหไม่ใช้น้ำมันธรรมดาและกลิ่นก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดยายเป็น เป็นคนไทยแท้ๆนะคะ โหยัง ส่ายหัวให้ตัวเองเลยค่ะ <laughs> <laughs> ทักทายเพื่อนๆค่ะ เดินมากี่นาทีแล้ว โอ้ย ยังไม่ถึงสิบนาทีค่ะเพื่อนๆเมื่อยแขนขอเปลี่ยนแขน แล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปอีกค่ะ อุ้ย นั่นนะ ปวดแขนข้างนี้แค่ถือโทรศัพท์ก็ยังปวดแขนเลยค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งก็ อยากจะถ่ายนั่นถ่ายนี่อากาศดีๆเดินถ่าย บ้านเมืองเพราะว่าดอกไม้ก็สวยค่ะ เวลาแดดดีๆนี่ดอกไม้สวยแต่ คิดว่าคงไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะปีนี้เพราะว่า อยู่ไม่ถึงดอกไม้มาค่ะเพราะว่า ยายเพ็ญจะต้องไปไทยค่ะไปนานเลย ก็คงจะไปถ่าย ภาพที่เมืองไทยให้คนไทยดู <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันค่ะ ยายเพ็ญก็จะหาที่แล้วค่ะเพราะว่า หมอที่นี่ยังไม่เคยมาค่ะได้แต่ที่อยู่ เดี๋ยวคุยกันค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ